แต่มันเป็นเมืองหลวงเสื้อแดง
ใช่
เป็นฐานที่มั่นเดิมของพรรคเพื่อไทย
ใช่
ในเชิงสัญลักษณ์ภูเก็ตกับอุดรธานีอาจารย์วิเคราะห์ยังไงฮะ
ภูเก็ตเนี่ยมันคือภาคใต้ คือถ้าเราดูการเมืองไทยย้อนไป 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคือฐานหลักของประชาธิปัตย์ซึ่งพรรคฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะชื่อไทยรักไทยพลังประชาชนหรือเพื่อไทยรวมถึง อนาคตใหม่ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยปักธงในระดับสสเขตได้มาก่อนเพิ่งจะมีก้าวไกลนี่แหละปักได้เป็นที่แรกที่ภูเก็ตแล้วก็ได้ทั้งจังหวัดด้วยนะครับเพราะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในสไตล์ก้าวไกลนะครับคือถ้าปักสนามท้องถิ่นได้สักหนึ่งจังหวัดในภาคใต้เนี่ยก็แปลว่า ต่อไปนี้เราจะบอกว่าภาคใต้คือภาคของพรรคการเมืองอีกขั้วหนึ่งไม่ได้ละ คือวันนี้มันยังมีภาพอย่างนั้นอยู่แม้ว่าประชาธิปัตย์จะอ่อนแรงไปอ่ะแต่มันก็เปลี่ยนมือมาผสมผสานกันอยู่ในพลังประชารัฐภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับในขณะที่พรรคสายทางก้าวไกลเอ่ยเพื่อไทยเอ่ยเนี่ยเบียดแทรกได้น้อยมากในสสเขต ยิ่งท้องถิ่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับในอดีตวันนี้ถ้าก้าวไกลสามารถวันนี้ก้าวไกลทำได้แล้วสนามใหญ่สส3คนที่ภูเก็ต ถ้าขยับต่อไป ในสนามท้องถิ่น ซึ่งมันจะเรียงลำดับไปอ่ะอบจเทศบาลอบตเนี่ยสมมุติมีพื้นที่อบจได้1จังหวัดเทศบาลเริ่มได้พึบพับพึบพับในบางจังหวัด อบตมีแซมแซมไปในหลายๆอำเภออะไรเงี้ยในภาคใต้เนี่ยก็แปลว่าครั้งหน้าเนี่ยสสเขต ก้าวไกลเนี่ยมีโอกาสปักธงไม่ใช่แค่ภูเก็ตละมันจะเอฟเฟกไปที่จังหวัดที่บรรดาการเลือกตั้งท้องถิ่นพรรคประสบความสำเร็จสงขลาอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ที่ไหนที่เคยชนะปาร์ตี้ลิสต์ แต่ว่ายังปักเขตไม่ได้
ก็จะมีแนวโน้มง่ายสุดง่ายขึ้นมา ว่าโอกาสว่าปาร์ตี้ลิสต์นำร่องไปแล้ว
ครับ
ตามด้วยเขตแต่ก่อนที่จะไปถึงเขตเนี่ยมันยังโอ้ยตั้งหลายปีระหว่างทางมันยังมีตัวให้พิสูจน์ความนิยมคือสนามท้องถิ่นและมันเป็นการเลือกผู้บริหารโดยตรงด้วยนายกอบจนายกเทศมนตรีนายกอบตอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมดูภาพภูเก็ตอีกทีก็ได้คนที่จะลงสมัครนายกอบจภูเก็ตในนามของก้าวไกลคือนายแพทย์เลอศักดิ์ลีนะนิธิกุลถ้ามองในทางการเมืองก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่
ใช่
แต่ว่าก็เป็นแพทย์ศัลยกรรมประสาทที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคุณหมอเลอศักดิ์ทีนี้ถ้าจะอาศัยแค่กระแสของพรรคก้าวไกลจากการเลือกตั้งใหญ่แต่ตัวคุณหมอเลอศักดิ์ ไม่ได้มีฐานในทางการเมืองเดิมให้คนรู้สึกว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาก่อนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้เขานี่คือความยากของก้าวไกล
ใช่ คืออย่างน้อยๆคนที่ก้าวไกลเลือกวันนี้ซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่เลือกแบบว่าเฮ้ยระดับเสาไฟฟ้านะหรือใครก็ได้ที่โนเนมมากเหมือนกับครั้งหนึ่งที่เราบอกว่าเฮ้ยผู้สมัครอนาคตใหม่เป็นใครก็ไม่รู้เป็นเกมเมอร์อะไรบางคนแล้วก็ถูกส่งลง
ไม่ง่ายในการเลือกเท่ากับสสเพราะสสมันอาศัยกระแสพรรคได้
ถูก ใช่ใช่
แต่อบจนี่ก็ต้องคัดกรองมาอย่างดีเหมือนกัน
ใช่ใช่อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่นักการเมืองท้องถิ่นมาก่อนก็ต้องเป็นคนที่ระดับทำงานเพื่อสังคมในพื้นที่ แล้วก็อาจจะมีความเป็นตัวแทนหรือมีความผูกพันมีความเป็นผู้ประสานประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใหม่ในพื้นที่ด้วย เนี่ยวันนี้พูดถึงสนามท้องถิ่นมาสะท้อนจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ผ่านมาทุกสนามนะครับว่านอกจากมันเป็นการแข่งขันระหว่างกลุ่มการเมืองต่างๆในท้องถิ่นแล้วเนี่ยกลุ่มทุนเก่าทุนใหม่ มันก็มีผล
มันต้องดูรายละเอียดเป็นพื้นที่เลย
ใช่ ภาคสังคม สมัยก่อนเราอาจจะบอกว่ามี activist อยู่ในจังหวัดต่างๆมันก็มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะเราจะพบว่ามันมีนักเคลื่อนไหวทางสังคมรุ่นใหม่ๆนะเข้าไปขับเคลื่อนงานในพื้นที่
ครับ
ถามว่าคนแบบนี้ถ้าเขาหลอมรวมกันเป็นแพ็คเป็นทีมนะกลุ่มทุนใหม่บวก activist แนวใหม่บวกการเมืองแบบใหม่แบบก้าวไกลเข้าไปถ้าเขาเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ยพอไหว แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าก้าวไกลกระแสนิยมมาจากการเลือกตั้งระดับชาติ
แล้วใครก็ได้เอาหน้าใหม่มาเลย
แล้วใครก็ได้เอามาลงแล้วก็จะอาศัยว่าเอาคุณพิธาไปโบกมือช่วยหาเสียงแล้วจะชนะ
เลือกนี้เหมือนได้พิธาอะไรแบบนี้
อย่างเงี้ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นมันไม่ง่ายขนาดนั้น
กับอีกเคสหนึ่งที่อุดรธานีที่ไปเปิดตัววันเสาร์ที่ผ่านมาคุณคณิสรขุริรังคือคุณคณิสรแน่นอนนามสกุลถ้าเราไม่ได้ตามการเมืองในอุดรเราอาจจะไม่คุ้นนะแต่ท่านก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นอยู่สภาอบจ.มาหลายเคยเป็นรองนายกอบจ.ด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่หน้าใหม่ซะทีเดียวเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สังกัดแบบอย่างท่านนายกอบจ.ปัจจุบันคือท่านวิเชียรขาวขำแบบเนี้ยนามสกุลเนี่ยโอ้โหมันเด่นชัด
ใช่
เคยเป็นสสเพื่อไทยคือเคยอยู่การเมืองระดับชาติแล้วลงมาเล่นการเมืองท้องถิ่น
ใช่ ครับ
ถ้าอย่างเคสนี้อาจารย์ วิเคราะห์ยังไง
คือถ้าเป็นเคสอย่างอุดรเนี่ยก็แน่นอนมันจะแล้วเราจะเห็นอีกหลายๆจังหวัดนะถ้าจะมีการเปิดตัวกันไปในอนาคตเนี่ยมันจะเริ่มเห็นเค้าลางว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะชวนให้เราย้อนกลับไปดูข้อมูลนะว่าตอนเลือกตั้งปี66ที่ ก้าวไกลเนี่ยปักธงได้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยเพื่อไทยแลนด์สไลด์อ่ะเช่นภาคเหนือตอนบนภาคอีสานเนี่ย เราจะพบว่ามันไม่ใช่เรื่องกระแสเพียวๆ 100% นะครับเพราะว่ากระแสเพื่อไทยในอย่างภาคอีสานนะอุดรอะไรเงี้ยชัดเจนว่าเขาก็กระแสดีอยู่นะดูจากคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้ว่าเพื่อไทยชนะจำนวนมากกว่าก้าวไกลนะครับในแง่จังหวัดนะถ้านับจำนวนจังหวัดกันนะมากกว่าก้าวไกลนะในภาคอีสานนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ก้าวไกลประสบความสำเร็จผิดหูผิดตาถ้าเทียบกับอนาคตใหม่ แล้วก็ขึ้นมาเบียดเพื่อไทยจนน่ากังวลได้ในภาคอีสานหรือภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็คือ มันได้เกิดปรากฏการณ์ว่าอดีตคนเคยอาจจะบอกว่าเป็นคนสีแดงด้วยกันคนฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเขาแบ่งกันเป็นสองค่าย
แบ่งใจให้ก้าวไกล